ไหน ชั้นแรกเลยถูกไหมมัดแรกเลยใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งช่วยให้เราคว่ำมือ ไม่ใช่ว่าใช้ตัวนี้อย่างเดียว ไม่ใช้ pronator teres อย่างเดียว กับมี quadratus pronator quadratus คำว่า quadratus ก็คือเหลี่ยมสี่เหลี่ยม งั้นมัดชั้นที่สี่ นะครับ ชั้นที่สี่ layer ก็จะเป็น pronator quadratus นะครับ สุดท้ายซึ่งเกาะอยู่บนกระดูกเลย ด้านล่างเลย งั้นถ้าเราลวดนวดลึกลงไปก็จะเจอ งั้นถ้าคนไข้คว่ำมือหงายมือไม่สะดวกก็ต้องนวดลึกเข้าไปตรง บริเวณ ปลายปลายนี้เลย quad งั้นการรู้หน้าที่ของมัน เพราะมันทำหน้าที่ช่วยคว่ำมือครับ ช่วยคว่ำมือ นะบางคนคว่ำไม่สะดวกก็หรือตึงปวดอาจจะต้องเช็ค เพราะเขาทำหน้าที่การคว่ำมือนั่นเอง อันนี้สี่ชั้น ชั้นแรกห้ามัดแต่สาม สี่มัด สี่มัดหลังนี่ก็จะไปอยู่ที่ medial epicondyle เป็นกลุ่มที่เรียกว่าทำให้เกิดอาการ golfer elbow ชั้นแรก ชั้นสอง flexor digitorum ตัวนี้ก็ต่ำลงมา แต่ก็มีบางส่วนไปเกาะที่ medial epicondyle เหมือนกัน แต่ไปที่นิ้ว ถูกไหมครับ ชั้นที่สองไปที่นิ้ว ทำให้งอนิ้ว แต่เรียกว่า superficial เพราะว่ามันไปเกาะที่โคนของนิ้วที่สอง นิ้วกลางไอ้นิ้วที่นิ้วที่สองแล้วกัน กระดูกนิ้วที่สอง ส่วนชั้นสามก็จะมี กล้ามเนื้อที่วิ่งไปช่วยให้งอนิ้วโป้ง ขณะเดียวกันก็มีอีก นะฮะมีอีกมัดหนึ่งที่ไปที่ ไปอะไรครับ ไปอีกสี่นิ้ว ซึ่งไปเกาะที่ปลาย ปลายอะไรครับ ปลายกระดูกนิ้ว ข้อที่สาม ใช่ไหมมันก็ไกลไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ชั้นที่สี่ก็เป็นกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมสั้นๆ อยู่ติดอยู่กระดูก แต่ไม่ได้ข้ามไปที่ ไม่ได้ข้ามไปที่ฝ่ามือ แต่ทำหน้าที่โปรเนช่วยคว่ำมือแค่นั้นเอง นะ
สี่เหลี่ยมกระดูกอะไรนะคะ
กระดูก radius ulna ไงเกาะอยู่ตรงนี้ อ่ะมาดูรูป อ่ะ